ว้าว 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 เหมือนเหงาอะเอาจริง คือมันเป็นท่าใหม่ของ Free Fire นะครับ เวลากดใช้เนี่ยมันก็จะโลชิงช้าค้างไว้แบบนี้เลย มันจะโลเรื่อยๆเลยนะฮะ ถ้าสมมุติมีคนยิงเราเนี่ยมันก็ไม่หยุดนะ มันก็โดนยิงยันตายอ่ะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ภารกิจ Booyah Pass ในซีซั่นที่ แปด นะฮะ รอบนี้เข้ามาในหัวข้อนักวิจัยไฮเทค เหลือเวลาอีก แปด วันนะครับ แม่กว่าผมจะรีวิวนี่สิ้นเดือนทุกทีเลยนะเนี่ย มาดูของรางวัลกันนะครับ ก็ยังคงแบ่งเป็นสายฟรีกับสายเติมเหมือนเดิม สายฟรีจะอยู่แถวบนเริ่มต้นกันที่เลเวลสิบเป็น skin ล่มชูชีพ Wisdom ครับ เวลยี่สิบได้เป็นป้ายโปรไฟล์ เวลห้าสิบกางเกง เวลหกสิบรูปโปรไฟล์ และเวลแปดสิบเป็น skyboard ครับ ส่วนสายเติมก็อยู่ด้านล่างนะ เริ่มที่เลเวลหนึ่งเติมปุ๊บได้ตัวละครโซเนียทันทีเลย จริงๆในร้านค้าก็มีขายนะใช้โกซื้อได้เหมือนกัน เวลสิบได้เป็นชุดประจำขั้นของตัวผู้ชายครับ เดี๋ยวนี้ได้ไวมากเลยอ่ะ เวลสิบก็ได้ชุดแล้ว แล้วดูทรงผมเด้โอ้โห นี่มันพ่อหนุ่ม boxing นี่หว่า สวัสดีครับ เวลยี่สิบเป็นเศษคริสตัล เวลสามสิบกล่องศพ Wisdom เวลสี่สิบเป็น skin motorbike และเวลห้าสิบเป็นชุดประจำซีซั่นของตัวผู้หญิง สังเกตว่ารอบนี้ชุดผู้หญิงจะอยู่ระดับสูงกว่านะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนชุดผู้ชายจะอยู่สูงกว่านะครับ แต่ซีซั่นนี้เขาสลับกัน อันนี้เป็นร่างที่อัปเกรดเต็มที่แล้ว แต่ถ้ายังไม่ได้อัปเกรดเนี่ยก็จะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมแบบนี้ ความเด่นมันก็จะดูต่างกันนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดอีกทีนึง
Okay.
เวลเจ็ดสิบเป็น skin ระเบิด Wisdom ครับ เวลาเคลี้ยงออกไปมันก็จะเป็นบึ้มแบบนี้ ออกโทนสีฟ้าสว่างนิดนิด และที่เวลหนึ่งร้อยจะได้เป็น skin ปืนฟาร์มาร์ครับ อันนี้เป็น skin ระดับตำนานเลยนะเนี่ย บวกระยะสองความเร็วเคลื่อนที่หนึ่งลบแม่นยำ เออฟาร์มาร์มียิงแล้วเดินเร็ว แต่ว่าใช้จริงไม่มีผลหรอก อันนี้ก็ต้องนับว่าเป็น skin สายแม่นนะฮะ เวลหนึ่งร้อยสามสิบได้เป็นมีดพระนึกว่าคาตานะ อันนี้คือมีดถือนะ เวลาถือคู่กับตัวละครก็จะสั้นๆกว่าคาตานะนิดนึง ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยเปลี่ยนแค่รูปทรง เวลหนึ่งร้อยสี่สิบเป็นกระเป๋า เวลสาม สอง หนึ่งก็หน้าตาประมาณนี้นะฮะ และที่เวลหนึ่งร้อยห้าสิบของรางวัลใหญ่สุดก็จะเป็นท่าโลชิงช้านะ เป็นของรางวัลที่น่าสนใจที่สุดในซีซั่นนี้แหละคือเหมาะแก่การเอาไปกดเล่นใน map มาก กดไปก็ลุ้นไปว่าเราจะโดนยิงร่วงหรือเปล่า <laughs> แต่ถ้าใครเก็บขั้นได้เกินหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยก็จะได้เป็นไอ้กล่องเหลืองอันนี้นะครับของรางวัลด้านในกล่องก็จะมีเรือทองนี่อลังการมากผมก็ยังไม่ได้นะลำนี้ แล้วก็มีเอฟเฟกต์วิ่งกับเอฟเฟกต์โจมตีของชุดนี้ส่วนของที่เหลือจะเป็นพวกโทเค็นเอาไว้อัปเกรดชุดนะครับ ชุดตัวผู้หญิงที่เราได้มาเนี่ยสามารถเอามากดเสียตังค์อัปเกรดจากหน้านี้ได้นะอันนี้ร่างแรกก็จะดูเรียบๆหน่อยไม่ค่อยมีสีสันอะไรมากร่างที่สองก็จะดูเฉี่ยวขึ้นนิดนึงมีการเพิ่มโทนสีมีเว้ามีแหว่งอะไรนิดหน่อยนะฮะส่วนร่างสามก็ดูอลังสุดเลยนะครับการดีไซน์ก็จะมีสีเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วก็เป็นชุดที่มีเอฟเฟกต์เยอะที่สุดแล้วนะครับสังเกตบริเวณแขนเนี่ยมันจะเหมือนกับตะข่ายวิ่งเลื่อมๆนะฮะนี่มันชุดหรือหนังงูครับเนี่ย ส่วนเอฟเฟกต์พิเศษก็จะมีเอฟเฟกต์วิ่งครับเวลาวิ่งมันก็จะเป็นคลื่นๆแบบนี้แล้วก็เอฟเฟกต์โจมตีจะโผล่ขึ้นมาเวลาเรายิงศัตรูนะฮะแต่เอฟเฟกต์อันนี้ผมมองไม่ค่อยเห็นนะสีมันจางมากเลยมีตรงกลางหลังกับตรงต้นขาหน่อยนึง
Okay.
ซึ่งในซีซั่นนี้เขามีระบบแปลงโทเค็นมาให้ด้วยนะครับอย่างตอนนี้จะเห็นว่าโทเค็นอัพชุดผมไม่พอนะมีอยู่หกสิบเก้าเม็ดแต่ผมไม่อยากซื้อครับเพราะว่าถ้าเกิดซื้อเนี่ยอย่างชุดนี้ต้องใช้เพิ่มอีกแปดสิบเอ็ดโทเค็นก็เจ็ดร้อยสิบเพชรอ่ะมันแพงใช่ไหม ผมก็จะใช้โทเค็นเก่าจากซีซั่นก่อนๆมาแลกนะครับให้เรากดที่แปลงด้านบนจิ้มไปเลย มันก็จะบอกว่ามีโทเค็นอะไรเหลืออยู่บ้างนะอุ้ยนี่ผมเหลือเยอะมากเลยนะเนี่ยแต่ละโทเค็นเพียบ ก็สามารถแลกโทเค็นกลางได้สี่ร้อยหกสิบสี่อันเลยอะ เนี่ยมันจะบอกว่าเป็นโทเค็นระบบตัดเย็บกลางใช้ได้หลายธีมในระบบตัดเย็บนะแต่อาจจะไม่รองรับบางธีมนะครับ ก็กดแลกไปเลยจ้าแลกได้แบบนี้ค่อยรู้สึกโอเคหน่อยนะเอาของเก่ามารีไซเคิลได้เท่ากับตอนนี้โทเค็นผมพอปลดล็อกแล้วนะฮะเหลือๆเลยก็จัดไปเลยครับผมเลือกร่างที่สามนี่แหละ ปลดล็อก สวมใส่ และเอฟเฟกต์พิเศษก็กดซื้อไปเลยยี่สิบโอ้โหจิบจิบได้มาตั้งหลายร้อยนี่แลกให้หมด และโทเค็นที่เหลือก็เก็บไว้ใช้ในซีซั่นหน้าได้อีกด้วยนะฮะ
Okay.
สรุปขั้นตอนปลดล็อก Booyah Pass แบบประหยัดนะครับผมใช้วิธีเดิมเลยก็คือทำ quest รายวันให้ครบทุกวันทำ quest สัปดาห์ที่หนึ่งถึงสี่ให้ครบก็จะไปจบที่เลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเลยนะแต่อาจจะเป็นเพราะว่าผมได้ อี เอ็กซ์ พี บางส่วนมาจากโปรเติมเงินด้วยก็เลยเวลไวขึ้นนะครับแล้วก็ไปปลดล็อกพรีเมียม Booyah Pass อีกสี่ร้อยเพชรก็จะได้ของรางวัลครบทั้งหมดนั่นเองนะฮะ ช่วงนี้นะครับผมสังเกตว่าของรางวัลใน Booyah Pass เนี่ยมันดูดีขึ้นนะ อย่างเช่นซีซั่นนี้ได้ทั้ง airboard ได้ทั้งชุด ได้ทั้งปืน ได้ระเบิด ได้ท่าเต้นโอ้เพียบนะครับ คือดูดีกว่าของรางวัลในขั้นสมัยก่อนๆเยอะเลยนะ ก็ถือว่ามีการปรับตัวเข้าหาผู้เล่นที่ลดน้อยลง <laughs> ต้องรอให้คนน้อยก่อนไงถึงจะลดแลกแจกแถม ตอนคนเยอะนี่โอ้โหกักนู่นกักนี่เล่นตัวไงวินี่ลงมาปุ๊บเจอฟาร์มาสเลย เฮ้ย ลวงหนึ่งไปก่อนนะจ๊ะ คนกำลังเดือดเลย ลงวงฟ้า เฮ้ย มีเสียงมา จูเป๊ป จะชาร์จผมปะเนี่ยพ่อหนุ่มเสื้อแดง โดดตามเหรอ โดดตามเหรอ ลาก่อย วันนี้เราจะเล่นฟาร์มาสเป็นปืนหลักนะ ตอนนี้มันถูก buff มาใหม่ด้วยนะครับ เวลาเราซูม scope เข้าออกเนี่ยมันจะไวขึ้น แล้วก็ความเสียหายขั้นต่ำเพิ่มขึ้นด้วยเมื่อเราเปิด scope แถมยังบวกเจาะเกราะอีกต่างหาก เรียกได้ว่าดีทุกอย่างฮะ ฟาร์มาสรอบนี้น่าใช้ขึ้นกว่าเดิมเยอะ แปะกับระเบิดไว้ที่ตู้ก่อนนะ ลงวงฟ้าคนเยอะๆแบบนี้ผมว่าเดี๋ยวต้องมีวิ่งมาเหยียบกันบ้างแหละ เดี๋ยวรอดูเลยใครเหวอ เดี๋ยวเหวอแน่ เฮ้ย ล่วงไปก่อน ใครเข้ามายืนยิ้มอยู่ริมไอวอลอ่ะแล้ว มาทำอะไรเอาติดโล่นะลาก่อย
Quadra kill.
ติดโล่ปุ๊บผมนั่งปั๊บอ่ะนี่โลชิงช้าโชว์ไปหนึ่งทีปรบมือด้วยนะปรบมือเรียกชิงช้าสองทีนี่โลไปโลมาจะโดนเขายิงล่วงไหมเนี่ย เป็นท่าที่เฟี้ยวดีนะผมชอบท่านี้มันแปลกใหม่ดีมันได้ลอยกลางอากาศไงเออแล้วมันก็โลต่อเนื่องได้นี่มาดูกล่องศพกันเฮ้ยสวยอยู่นะเนี่ย มันสว่างดีอ่ะแล้วก็ไม่จมนะครับถ้าเกิดมันจมเนี่ยไอออร่าแสงๆเนี่ยมันก็จะโผล่เหนือพื้นขึ้นมาก็ถือว่าโอเคนะอันนี้ใช้ได้จริง
Okay.
ส่วนอันนี้เป็น skin ปืนฟาร์มาสนะครับรูปทรงเหมือนเดิมมีแค่แสงออร่าสีฟ้าๆให้เข้าธีมกันเฉยๆซีซั่นนี้เขาจะไม่เน้นแบบหวือหวามากนะเขาจะเน้นคุมธีมออกโทนมินิมอลเรียบหรูดูแพง ก็สลับสลับกันบ้างนะฮะในปีนี้ Booyah Pass ที่ออกมาแต่ละขั้นนี่คอนเซปต์เขาไม่ซ้ำกันเลยนะส่วนใหญ่เนี่ยชุดจะสวยกว่าปีก่อนๆที่ผ่านมานะครับปีก่อนๆดีไซเนอร์ทำไม่ค่อยสวยแต่ว่าปีนี้ผมว่าเขาต้องเปลี่ยนทีมใหม่แน่เลยอันนี้ผมเดานะ ว่าแต่วงฟ้าคนไปไหนหมดครับเนี่ยเมื่อกี้เห็นลงตั้งเยอะอย่าบอกนะว่าตุยหมดแล้วแตกไวเกิน เฮ้ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยสวนซะด้วย วิ ขึ้นไปไงอะเพื่อนกำลังจะดวลกับคนนี้ไอ้ทางขวายิงตอดมาเขาเพิ่งเกิดเหรอแล้วก็ไปลงหลังคาหรือว่าเขาใช้เครื่องดีดยิงขึ้นไป จัดการมันแจ็คกี้ ล้ม มาคนเดียวป่ะน่ะมาคนเดียวหรือว่ามากับเพื่อน เดี๋ยวถอยมาหามุมยิงก่อนเผื่อจะซ้ำได้ เอ้ามีอีกคนนี่หว่า มันยังมีคนยิงอยู่อ่ะ นั่นไง มาแล้ว สองคน แปะหัวนะ เนี่ยสับ scope โคตรไวอ่ะ ดูครับดูฟาร์มาสับ scope สับเข้าสับออกติด speed อ่ะ เนี่ยดู speed อย่างไว มาดิเพื่อนดวลเปล่าหันมาทางนี้ที เปิดมาดิ อุ๊ย แจ็คกี้ ซวยเลย โอ้จะดวลเขา โดนเขาเซ็ตย่องอ่ะเฉย แจ็คกี้ติดอีกคนอยู่นี่หว่า เป็นกำลังใจให้นะจู้จู้ถอยได้ก็ถอย ถอยไปชุบก่อนอู้รอดไปละเหลือเก้า พันยาก่อนไอตัวนั้นเขาขังตัวเองเหรอข้างในถอยเลยไม่ต้องบวกถอยไปชุบก่อน ไม่น่าซ่าเลยดีนะตรงนี้มีตู้อยู่จัดหน่อยขอแบบเต็มแม็กอุ้ยมีเสียงคนข้างบนด้วย ข้างบนก็มีคน <laughs> เอารอดเอ้ยเกิดใหม่อีกครั้งเดี๋ยวก่อนขอกลับไปล้างแค้นไอ้แก๊งเมื่อกี้ก่อนไอ้แก๊งลงหลังคาเนี่ย ผมมี ยู เอ็ม พี นะผมดิ่งเลยอย่าไปหย่อง เดี๋ยว ยู เอ็ม พี จะโชว์เก็บสอง หนึ่งสองยังไงครับจังหวะนี้ อ่านอนเล่นเหรอ นอนเล่นเหรอเอาลงไปหนึ่ง ลงไปหนึ่งเหรอล้มหนึ่งนะจ๊ะ
Dominating.
ลาก่อยไม่อยากอยู่กับเพื่อนใช่ไหมไหนอยู่ไหน เอา
Unstoppable.
เดี๋ยวชุบแจ็คกี้ก่อน โอ้ว่าแล้วมันต้องมีคนมาเหยียบ <laughs> น่าจะไปชุบเพื่อนเหยียบกับระเบิดตายสมหน้า กลับมาเก็บของได้อีกรอบแจ็คกี้โดนใครหล่อยกันไม่รู้นะผัดกันชุบสนุกสนานอยู่นี่นั่นแหละบันเทิงจริงเดี๋ยวรีบไปสมทบก่อนอยู่ไกลกันมันไม่ดีเวลาเพื่อนล้มมันดึงไม่ทัน และไปไกลด้วยนะแจ็คกี้ไปลงสู่ศาล เฮ้ยตรงนี้มีมอไซค์นี่ว่ามันต้องสวมวิญญาณเด็กแว้นหน่อยละมา งั้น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 นี่เป็นไงมอไซค์เข้าตีมซะด้วยเฮ้ยใครทำแจ็คกี้ มาแล้วบิดไปด้วยความเร็วสูงเอ็งทำเพื่อน ข้าเหรอ ลอยไปหนึ่ง ไหนอีกคนมานี่ดี มานี่ดี เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อ่ะ ขี่มอไซค์มาบอมอ่ะ อ้าวไอวอลเหรอสองคนไอวอลเหรอล่วงไปดิ เหลือคนหนึ่งใช่ไหม มาเด้ อยู่ทางนี้ ถ้าไม่มาขอไปชุบก่อนนะ อีบไว้ก่อน มาแจ็คกี้รอบสอง ชุบกันอยู่นี่แหละวันนี้ไม่ต้องไปไหนแล้วอยู่ใกล้ตู้ชุบได้เรื่อยๆไหนอยู่ไหนคนเมื่อกี้ เอ้าหายเฉยหรือเขาอาจจะถอยไปชุบเพื่อนก็ไม่รู้นะน่าจะเป็นไปได้นะครับ อารมณ์เหมือนตี้เราเมื่อกี้นี่แหละ เฮ้ย มีคนเหรอข้างบนอ๋ออยู่นี่ มานี่เลยมามอบมามอบ มามอบปาวาน
Killing spree.
อ้าวเพิ่งโดดอย่างงี้ นี่แน่กลางอากาศ โลชิงช้าโชว์ไปหนึ่งทีแวว แวว สนุกสนานจริง คนแห่มาลงกันเยอะแล้วตรงนี้ตู้มันเพียบเลยนะครับไอ้ตู้ชุบชีวิตชุบเสร็จก็เกิดเกิดแล้วก็ตายแล้วก็ชุบแล้วเกิดแล้วก็ตายแล้วก็กลางอากาศ เดือนนี้ช่อง PojzPlaza มียอดรับชมจากผู้ติดตาม ห้าสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่คนที่ยังไม่ได้ติดตามก็มีถึง สี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะเพราะฉะนั้นใครแวะเข้ามารับชมบ่อยๆรบกวนช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับจะได้ถึง สิบ ล้านซับไวๆนะครับ นี่ครับ skin รถมอไซค์ดูแบบชัดๆโทนสีก็คือเข้ากับธีมชุดธีมอาวุธในซีซั่นนี้เลยนะฮะ ดีไซน์ออกมาดูดีเรียบหรูดูดีทีเดียวขี่แล้วเฟี้ยวเสี่ยวได้ใจ ไปแว้นกันดีกว่าแจ็คกี้ไปไหนอีกแล้วน่ะไปไกลเดี๋ยวก็แตกอีกอะมานี่ ขึ้นมาเออเกาะแน่นๆนะน้องเดี๋ยวพี่พาแว้นงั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 ้น บิดเหมือนแรงแต่แซงใครไม่ได้ขี่อยู่ร้อยสิบกิโลเมตรอุ้ยใครเคาะเอ้า แจ็คกี้ <laughs> อีกแล้วเหรอ โอ้ยไอ้นั่นก็ยิงฟรีเลยนะยิงคนอยู่บนมอไซค์ กดมันมือเลยใช่ไหมล่ะคนไหนวะตรงต้นไม้เหรอนี่ปะ ต้นนี้ นี่ไงอ่ามานอนอยู่นี่แน่ เหยียบแบนเลยล้างแค้นให้แล้วดูดของด้วยแถวบ้านเรียกป้นป้นหมดไม่สนลูกใคร และนี่ก็คือชุดใหม่ประจำขั้น Booyah Pass ซีซั่นที่ แปด นักวิจัยไฮเทคนะฮะ ก็ออกโทนเรียบหรูดูดีสีฟ้ากันเลยทีเดียว อันนี้ผมกดโชว์เปล่ามาด้วยนะ ใส่คู่กับชุดก็ประมาณนี้ และของรางวัลใหญ่สุดก็เป็นท่าโลชิงช้าปรบมือสองแปะเรียกมาแบบนี้นะครับ ทำไมเชือกข้างบนมันด้วนๆเนี่ย พอดูไกลๆแล้วด้วนมากเลย ฉีกทุกกฎแรงฟิสิกส์ทุกกฎแรงดึงดูดในจักรวาล แต่ก็อย่างว่าแหละ Free Fire มันไม่อิงกับทฤษฎีโลกไหนทั้งสิ้นนะ มันเป็นจักรวาล Free Fire ของมันเองเลย อยากจะมีอะไรโผล่เข้ามาก็มีนะ ขนาดโอเลออนยังแปลงร่างเป็นกระสือได้เลย เออ วันนี้เราวิ่งมาทั้งเกมแล้วยังไม่เจอมีดเลยนี่หว่าโธ่อดดูเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้คลิปถัดไปก็แล้วกัน แต่เรามีระเบิดอยู่ มาดูระเบิดกันก่อนนะคุณผู้ชม เวลาเราง้างเคลี้ยงไปเนี่ยมันก็จะเป็นฟ้าๆแล้วก็บึ้มแบบนี้ ก็ดูเบาๆนะ อันนี้ไม่ค่อยอลังการเท่าไหร่ เน้นสีฟ้าเข้าธีมอย่างเดียว เจอคนไหมแจ็คกี้ มีเปล่าข้างหน้า วิวงบีบแล้วนะเนี่ย เหลือหกคน ผมว่าเราต้องเจอตี้ใหญ่แน่เลย ไอ้สี่คนที่เหลือเนี่ยไอ้แจ็คกี้ยิงอะไรอ่ะ ล้มหนึ่ง สวย เอ้าเฮ้ย จาลาดเหรอ จาลาดเหรอ อย่ากูซะ อีหยังวะ อย่ากูซะ จะหย่ากับเมียเหรอพ่อหนุ่ม ไอ้ทางซ้ายมีคนหนึ่งจุดขึ้น ไอ้พวกนี้กำลังเข้าวงนี่ว่า อ้าว สวยดิ วิ่งมาอย่างนี้เหรอ โชว์วิชา Snap Farmart วิ นี่มันสเต็ปไอวอลสองชั้นในตำนาน มาดิครับ หกมีนา อ้าว มีที่ชุบเหรอ นี่แน่ ลาก่อย เฮ้ย คนสุดท้าย นี่แน่ เอ้า มีที่ชุบนี่หว่า ไม่ให้ชุบนะจ๊ะ ลาก่อย
Spree.
เลยชุบแจ็คกี้ไม่ทันเลยดูซิ อดยืนเหล่ท่อตอนจบเลยนะเนี่ย ไม่เป็นไร โลชิงช้าแทน และนี่ก็คือของรางวัลทั้งหมดใน Booyah Pass ซีซั่นแปดนะฮะ เรียกได้ว่าคุ้มจุกๆกันเลยทีเดียว เป็นไงบ้างครับ ดูคลิปจบแล้วชอบหรือว่าสนุกกันไหมครับ ถ้าเกิดคลิปสนุกก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ กดทีเดียวพอนะ ไม่ต้องกดสองทีใครกดสองทีตีมือหักเลย